พบกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้ก็หลานๆ เด็กๆมาเที่ยวราชบุรีกันอีกแล้วครับ แล้วพบกันในคลิปครับ
เต้ ไม่มาเล่นชิงช้าไปสิเหรอ สนุกมากเลยนะ พี่เตมาพรุ่งนี้เหรอ พี่เต พรุ่งนี้จะไปเที่ยวนะ ไปไหม พี่เต
ไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้ไง คือมันรับน้ำหนักหน่อยเดียว
ปู่นะพี่เต พี่เตมาอยู่บ้านปู่ยศไหม สนุกนะ พี่เต้
ไปไหมล่ะ ฮะไม่แดดร้อนตอนเช้าอ่ะพรุ่งนี้กำแพงเหนือมันมีร่มอยู่ไม่มีแดดกำแพงเหนือ
มีร่มไม้กำแพงเหนือแล้วก็มีขนมจีนกินด้วยก็มีไก่ทอดด้วยก็มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนด้วยก็มีขนมจีบก็มีซาลาเปาอุ้ยก็มีข้าวมันไก่ก็มีเยอะแยะเลย
เออ เออจะกินอะไรอ่ะ
มีน้ำหวานด้วย ยิปซีไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่เนอะยิปซีช่วยย่าได้เนอะ
กอดเอวดีๆ กอดเอวดีๆซื้อไก่
ยิปซีจะไปไหน ยิปซีจะไปไหน
ขอดูอีกทีย่าขอ
ซื้อไก่
ไก่อะไร
<laughs> ไก่ทอด
ไก่ทอด
ที่ไหน
วัดไผ่ล้อมค่ะ
ไม่ไผ่
วัดไผ่ล้อมค่ะ
ที่ไหนนะ
ไม่ไผ่ล้อมค่ะ
วัดไผ่ล้อมเหรอไก่อะไรอ่ะ
ไก่ทอด
ไก่
ไก่ทอดบ๊ายบาย
ไก่ทอดปักใต้อ่ะเหรอกุ๊กกุ๊กอ่ะเหรอบ๊ายบาย <laughs>
ต้องแม่ไก่เหรอ
ซีกินข้าวกับอะไรลูก
มีไก่ทอด
ไก่
มันเครียด เครียดไหมสรุป ใครป้อนใครป้อน
ยายอีก
แล้วอร่อยไหมล่ะ
ย่า อืมเร็วเดี๋ยว
ยิปซีมาถึงก่อนหนึ่งคืน เช้านี้พี่เตตามมาถึงแล้ว เดี๋ยวกินข้าวกินปลาเสร็จเดี๋ยวลงเล่นน้ำกะละมังกันเลย
ย่าบอกเขาเขาก็จำได้เขาก็ไม่อม ฟันก็จะไม่เป็นแมงดำๆเนี่ย เพราะไม่งั้นแมงมันก็จะมาไชฟัน
เก้าแล้ว เก้าสิบ
ยิปซีอมอยู่แล้วน่ะ
อืม เนี่ยน้ำนะเนี่ยน้ำยังอมอ่ะ
ผมไปนะ
เขาจะอมทำไมอ่ะ
กลืนกลืนลงไป หนูอมข้าวจนเคย
ห้ามห้ามเห็น
อืม
โอ้โห เหมือนว่ายสระน้ำเลยพี่เตเขา ฮึบโอ้โหพี่เตดำน้ำเว้ยพี่เตดำน้ำเหมือนอยู่ในสระเลยอ่ะพี่เต <laughs> อยากเล่นกับมังแย่เลยอะตั้งแต่เมื่อวานอ่ะเมื่อเช้าลบทุกเช้าเลย เมื่อคืนก็อยากเล่นโอ้ยได้เล่นสมใจแล้ว
ไหนสิมันนานๆพร้อมกันมาหนึ่งสอง ว้าวโดนหางไม่แตก กัน มามาแขวนชิงช้าให้หน่อย
แบ่งทิ้งใจด้วย พี่เต้ก็
ค่ะค่ะมาแขวนชิงช้าให้หน่อยครับ
ตามแบ่งทิ้งใจหนะครับ
เลยค่ะ
พี่เตพี่ ปูมาแบ่งทิ้งใจหน่อยค่ะ
แล้วใครจะเป็นคนถ่ายวิดีโออ่ะถ้ากระปูถ่ายปูแกว่งให้อ่ะ
เออตาก็วางไว้ตาก็นี่ไง
วางไว้ไง
แต่เต้เป็นคนถือไง
เลย
ไอ้ที่ไปไป เดี๋ยวจะไปไป ไอ้ที่ไปมือเลย กลัว กลัวตก ไม่ตกเลย เอาไปเตะที่เน่งไง
กินข้าวเล่นน้ำเสร็จก็มาเล่นต่อหน้าบ้านกัน
แล้วยิปซีเล่นรถเป็นเหรอลูก
เด็กชายเตคุณกับเด็กหญิงยิปซี
เรียกคันนี้ได้ไหม
นี่ผมเอาคนนี้ออกไปอ่ะ อ๋อสามคน
อืม กล้องน่องปะ
นี่ไง
ใส่รองเท้ามาเล่นด้วย นี่พี่เต้ นี่คือเมือง
ยิปซีไม่เห็นหน้าเลยยิปซีเป็นอะไรอ่ะ <laughs> กลัว
นี่คือสมมตินี่คือ อันนี้คืออันนี้คือผีนะ นั่งเลยนะ
มาบินเลยยิงปังปังเลย
อ้าวทำไมต้องมานั่งที่ดินน่ะลูก
มาบิน
อ๋อมันต้องเล่นที่ดินเหรอ
ปัง อย่าง
อืม
รถอ่ะ
ง่าย
นี้มันจะเลอะไหมล่ะ
ก็ปัดตูดนี่จ๊ะ
เนอะ
เออประตูก็หาย เล่นไปเล่นมาเห็นผีเสื้อบินอยู่หน้าบ้าน เออก็ถ่ายรูปไว้ดูเล่น
หายไปไหนอ่ะ
ทำอะไรกันเด็กๆ
ตำส้มตำเล่นกันอยู่
ตำส้มตำนี่คืออะไรตำส้มตำได้เหรอ
อันนี้คือผงชูรสนะที่ที่ครูอยู่ ผงชูรสนะที่ที่ นี่หน่อยอ่ะไม่ใช่หมายถึงอันนั้นอ่ะไม่ใช่นะได้เอามา อันนี้ ฮึบ โรยเข้าไป
ทำจะทำให้เยอะๆเลยนะ
เอาไป
เอาเอานี้เป็นจานดีไหม
ไม่เอาอ่ะ พี่เฟียงขอใส่อีกหน่อย
ให้มา หนูมีแรงให้มาก หนูมีแรงให้มาก เอาแรงไหม หนูมีแรงให้มาก
จับให้แน่นนะจับให้แน่นเดี๋ยวกิ้งลงมาหน้าแหกอีก
นั่นนะ อ๋อขออีกนะ
หาง
ใจเอง
ไปได้แล้ว
มา อาฟิมามีหินมาหนูนอน อีสิอาฟิมามีหินมาหนูนอน อีสิดู ดูนะ ไอ้นี่เรามาหินมีหนูนอน
เด็กไปเที่ยวไหนกัน
ไปดำเนินสะดว
ไปดำเนินสะดว ก
ก
ไหนอะดำเนินสะดวก
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง เราเจอกันคลิปใหม่
เดี๋ยวเจอค่ะ คลิปหน้าคลิปดีๆนะคะบ๊ายบา
อย่าลืมกดติดตามช่องตากับยายพาไปนะครับ
ย
เออ
ใช่ค่ะอย่าลืม กดติดตามช่องยายพาไปนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อีกวันแล้วนะครับมาเที่ยววัดศูนย์กันครับวัดศูนย์นี่มากินก๋วยเตี๋ยวกันบ่ายๆวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวโดยตรงเลยนะครับตลาดน้ำหน้าวัดศูนย์
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
พาเด็กๆมากินก๋วยเตี๋ยว
มาพาเด็กๆมากินก๋วยเตี๋ยวคนละชามสิบตองสิบ สิบเตยิบสี่ แล้วก็ตากับยายอย่าลืมกดติดตามช่องตากับยายพาไปนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดถูกใจสับตะไคร้กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กด กระดิ่ง กระดิ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่งให้
อย่า อย่าลืม
ช่องตากับยายพาไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
แล้ว แล้วอย่าลืมดู ติ๊กต็อก ในช่องตากับยายนะครับ
อย่าลืมดูติ๊ก
เออ
อย่าลืมดู ยูทูบช่อง ตากับยายพาไปนะคะ
ขอลงตรงนู้นขอลงตรง
อ้าวลงทางโน้นกันเลยไปลงที่โน้นเลยเอ้ยไปไหนกันเนี่ยฮะเด็กๆก๋วยเตี๋ยวที่ไหน
ก๋วยเตี๋ยว
นั่งตรงนี้ลูกนี่นั่งตรงนี้
ข้าวต้มกุ้งหมึก เย็นตาโฟเส้นใหญ่
Y M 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 Y
ก๋วยเตี๋ยวน้ำ เด็กๆหอยทอดสำหรับยาย
อืม อืมเก่งจริงๆเลย แล้วเข้าไปหมดนั่นแหละลูกแล้วเข้าไปหมดเลย
มีผัก
ไม่มี มีก็ไม่เป็นไรมันเป็นไม่แข็งแรง
นี่
อืมนั่นแน่เก่งมาก
เอาแข่งกันเร็วใครจะหมดก่อนกันเร็ว
อืมโหพี่เตใกล้จะหมดแล้วนะ
เนี่ย ตาถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแล้วเนี่ยใครหมดก่อนคนนั้นชนะ ใครอยากชนะยกมือขึ้น โอ้โหอยากชนะสักครู่เลยเร็ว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  เร็วเร็วเร็วเลย โอ้โหเตะสาวใหญ่เลยอ่ะเตะสาวใหญ่เลยอ่ะ มันดูดิโอ้โหเหลือนิดเดียวเองอะเตะอะเตะกินเก่งไม่น่าเชื่อโตขึ้นจะกินได้
เก่ง
อืมเต็มตุกปากตุยด้วย
จะรีบเข้ามาทำไมมันร่วงแล้วยังไม่ร่วง
เออไม่ต้องหยิบลูก <coughs> ไม่ต้องหยิบ
แค่ปากเองดูแล้วปากทานเอง
อ่ะยิปซีรีบกิน ยิปซีกินไม่หมดอยู่คนเดียวนะ ยิปซีต้องอยู่ล้างชามช่วยเขาแล้วอย่างเงี้ย อ่ะเร็วๆลูกมาให้ย่ากินบ้าง
กลับถึงบ้านต่อกันด้วยส้มตำถาดใหญ่ๆแซ่บๆ
เป็นนายแบบให้หน่อยเออแบบเต็มที่เลยอ่ะ
หน้าตาแย่มากเลยนายเนี่ย เผ็ด อืม อืม สร้างบ่อยู่อย่างสร้างบ่เฮ็ดให้
โอมรักฝั่งโม โอมรักแตงโม โอมรักสังเจ้าไม่แพ้ โอมมาเล่นนงจำ
ใช่ปะ
เอา
ย่าเก็บแก้วได้ย่า สมเลย อืมแซ่บสับปะรดส้ม สมนะคะสมแบบว่าสมหวานอะ
นี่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 
อันนี้ของอีหนิงนี่กินได้อยู่อีหนิงซื้อมาบ้าน
ล้างมือไปล้างมือ ไป ปูปูปูมาตัวนี้
โทรหาบัตรเอกบอกอืม
ล้างตีนด้วย
เสร็จจากส้มตำเด็กๆก็เล่นกันต่อ อ่าดูนะครับ อยู่ไกลๆดิอยู่จะได้บังกันไม่เห็น
นี่นะคะ
อ่าชิมดูนะคะ ชิมดูคะ
นี่นะคะ
อุ้ยอย่าพ่นทิ้งสิครับ
นี่ดีค่ะ
อ่ายิปซีลองชิมดูสิคะ ลองชิมดูสิคะชิมให้กล้องดูสิคะ แล้วจะขายทิ้งทำไมล่ะคะ
ไม่ย่อยค่ะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเตเตชิมดูนะครับ เตชิมดูนะครับฟัดชายโจรนะครับ ไม่ขมสิครับไม่ขม ขมไหม เป็นยา ขมไหม
กันไปซื้อหอใส่
ใช่ใช่ไหม พี่เต อ่าพี่เตจะไปยัง
พี่เต้พี่เต้ไปยัง
พี่เตจะกลับแล้วเหรอครับ บ้านเตอยู่ไหนอ่ะ เอายิปซี ทีมงานชุดแรกกลับกันก่อนนะครับ เนื่องจากพรุ่งนี้นักเรียนเปิดเรียน ก็มีเตคุณกับแม่กับพี่สาว อ่าแล้วก็น้าสาว
น่ารักอย่างนี้อ่ะ
ตองไม่ยอม ไหนจะพาไปเที่ยวตองก็ไม่ยอมอยู่
น่ารักจริงๆเลย
บ๊ายบายพี่เต้บา
ตอง
ย
หยุดอีกวันหนึ่งก็ได้ลูก
บ๊ายบายพี่เต้
ยิปซีกับพ่อยังค้างต่ออีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้ยิปซีก็จะไปตลาดนัดด้วยกัน
พี่เหลือตานะ
อืม
เออคิดถึงตานะนะ
เอาเลยดีๆยายตกลง
มาหนูอ่ะมา
เอาเลยดีๆนะ
เช้ามืดวันใหม่ ยิปซีไปขายของกับปู่กับย่าที่ตลาดนัดวัดปก อยู่ลึกลับในสวน ถึงแล้วครับตลาดนัดวัดปก รวยไม่เลิก ตอนนี้เกือบ เกือบหกโมงเช้าแล้ว
พี่เต้ทำไมไม่มาตลาดนัด ตื่นยังยี่สิตื่นแล้วนะ ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ขายของช่วยกัน
แลกตังค์ให้ย่าย่าไม่มีตังค์ทอนเลย
ไปไปซื้อข้าวกับปู่เร็ว
ไป
อืม
พี่จะกินอะไร
แต่มันร้อน
ร้อนเดี๋ยวก็ใส่หมวกไง
จะหมดแล้ว
ไป หมวกหน้ารถปู่มี
แม่หนูอยู่ไหน
ไปใส่หมวกแล้วก็ใส่หน้ากาก
อ่าใส่เลย
ไปเดินนำหน้าเลยเดินนำหน้าจะไปทางไหนไปเดี๋ยวปู่ตามถ่ายเหมือนที่วัดกำแพงเหนือไป ไปเลี้ยวซ้าย
ไป ไปไป
น้องหมูข้าว
กินไก่กับข้าวเหนียวไหมกินไหม กินไหม เริ่มหนึ่งสองสาม
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอามากะ ระวัง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แหละ
กลับจากตลาดนัด
เธอเป็น
อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็
ชอ บ
ต่อกิจกรรมหน้าบ้านนะครับเต้น
ชอบเธอดีมาบอกชอบมาเจอดีมาบอกถ้า
เต้นโชว์
ฉันเหลือเธอเดี๋ยวฉันคงลืม
สบายสบายสไตล์ยิปซี
ไม่ล ง ก็วงฉันฉันก็แล้วกัน ดาดาดีดาดีดาดาดาดี ดาดีดาดีดา
เออเออเกาหลีเกาหลีนี่แหละปู่เรียกไม่ถูกอ่ะ
ดีดุนอาแต่ว่าจะนั่นนี่กายโยซีโดมาโดเรโดเซยเซยนาโมเนเกเนเกค่ะทำใจมันวันมันไหว เอางี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอด อย่าไปทำคัญให้หวั่นไหวนะเธอ เธอได้มันจะมีโนต
ทำดีๆให้หล่นลงมานะ เสียชื่อเสียงหมดนะหล่นหล่นชิงช้า หน้าถลอกนะ
ต้องให้พ่อทำให้ชิงช้า
อืมที่บ้านหนูก็มี
ตรงนั้นน่ะ
ผูกกับต้นจามจุรีอ่ะ
ไม่ใช่ผูกตรงขื่อบ้านน่ะชายบ้านน่ะ จับดีๆเดี๋ยวมันหล่น
เออพี่เตสอนนะเออพี่เตนี่มันร้ายเว้ย
พี่เตร้ายมาก
เออ
พี่เตร้ายกาจ
เออ
เปลี่ยนไม่ได้สักที
ก็นั่นแหละแต่งได้แล้วไง
โอ๊ยทำไมมันชอบเป็นอย่างนี้
อ้วนนะสิ มันก็คับไปดิเสื้อ
ไม่ไม่อ้วนหุ่นดีจะตาย
ครับ
คับไหมเสื้อคับไหม
ไม่
อ้วนไหมอย่างนี้เดี๋ยวเรียกอ้วนไหมที่เตีย
ไม่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หมู
หมู ใครเหมือนหมูที่สุด
อืมปู
เฮ้ยปู่จะเหมือนได้ไงใครเหมือนหมูที่สุดบอกปู่ดิ
แม่ แม่ตี เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล
เออ
แม่ซีแล้วก็พ่อแล้วก็ลุงเคแล้วก็ หมดแล้ว
นี่อันนี้
โอเคไหม
ไม่เอา
ไปอยู่แมงวันเยอะมันเป็นมันจะป่วยปวดท้องน่ะจริง ตกลงจะไปไหม
ไป
ยิปซี
พ่อหรอก
ยิปซีนี่ใครเนี่ยข้างๆยิปซีใคร
คนอื่นบอกดิ
พ่อ
ใคร
พ่อ
คนอื่น
ใช่พ่อยิปซีเหรอหน้าไม่เห็นเหมือนกันเลย
ไม่ไม่เหมือนหรอก
เหมือนไหม
เหมือนเหรอ
เหมือน
เหมือนไหม
เหมือน
เหมือนเลยชื่อ
เหมือน เหมือนตรงไหนให้เอาปากกามาวง
เออชื่ออะไรพ่อยิปซีชื่ออะไร
วง วงทุกตา
ไหน
จริงเหรอ
ชื่อโอโล
แล้วแม่ชื่ออะไร
เปิ้ล
แล้วโอโร่คือใครโอโร่อ่ะ
เต
โอโลนั่นแหละไหนนั่นแหละนี่โอโล โอโลของยายไง
แล้วรักไหมโอโร่อ่ะไนท์อ่ะรักไหม แล้วทำไมวะตอนที่คุยกับปู่นี่จะจัดการไนท์อ่ะ ว่าจะบอกว่าไปฟ้องพ่อ ลุงเคอ่ะ
คุณบอกปู่คุณถามยังดอก
ฮะ
คุณบอกเออถ้าพ่อไม่สนใจตีฟ้องแม่ว่ะ
ฟ้องแม่แล้วก็ฟ้องลุงเค
ฟ้องแม่ฟ้องลุงเค ว่ะ
ใช่ไหม
ถ้าแม่ไม่อยู่ก็จะฟ้องโอเคถ้าถ้าจะมีไลน์แม่พี่ก็จะโทรไปบอกแม่
เออ
เลอ
ก็ไปบอกว่าไง
พ่อไม่สนใจ
เพราะพ่อไม่สนใจแม่แม่รีบกลับมาเลย
เออ
ไม่สนใจแบบไหน
เออ
ไม่เอา
อยากไปด้วยเหรอ
หิวข้าว
อะ
หิวข้าวที่ไหนกินข้าวเหนียวไม่ต้องเยอะอีกหรอ
อืม เออ
ป่านนี้ยังไม่หิวหรอก
หลอกหลอก
ไม่เอา
กินข้าวเหนียวไก่มันต้องอิ่มแล้วอย่างเงี้ยป่านนี้ยังไม่หิวอีกหรอกโบรู้หลอก
เออหลอก
อร่อย
กินเยอะขนาดนี้หิวอีกก็ไม่ไหวแล้วเอาไปโพสต์ทางใครอ่านี่แหละมันก็ถ่ายแล้วกดอีกทีหยุด อืม เราลองดู เอาตรงนี้ยืนใกล้ๆสิยืนใกล้ๆเออ
ไม่เคยชิมอ่ะ
เออ เอาไปลองดูสิลองดู จะได้ออกคลิปแบบพี่จะให้ยอดวิวมากกว่าพี่เตคราวนี้เอาเร็ว
เปรี้ยวแบบเปรี้ยวปี๊ดเลยนะ
อ่ะ เออเออเออลองดูดิ
จริงอ่ะ
จีเออลองดู อีกทีอีกที เยอะๆสิเยอะๆพอยัง
เร็วสวัสดีค่ะย่า
กอดก่อน
เร็ว
ก็นางง้อเธอดูนี่
กลัวปู่จะให้อยู่ด้วยหรือเปล่า
ไม่อยู่หรอกไม่เอาอยู่หรอกขี้เกียจเลี้ยงเด็ก
ปู่ไม่เอาอยู่หรอก กินเปลือง
เด็กไม่อยากอยู่ใครอยากอยู่เอาไว้ ถูก
ยิปซีกับพ่อก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับวันนี้
หืมหนูไปไหนมาเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเออมาเก่งอ่ะพอดีได้ด้วยหอบกระเป๋าเลย
พ่อตายอยู่ใส่ล่ะ
ยิส อืม
รู้จักไหม
อืม
ให้ไนท์ทำให้ดิจิงช้า ให้ไนท์ทำให้
บ๊ายบายบอกแล้วว่าให้ไปเฮ็ดแท่นนั่นตีมวยนั่น
เออ น้อยๆอ่ะ น้อยๆก็พอ
เอ้าแมสใคร
อ้าวเหรอ กาแฟ กาแฟ กาแฟคันหางตัวเองเหรอ
อย่าทำอย่างนั้น ผมไม่สวย เป็นคนสวยจะมาทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
ไปบายบายย่าก่อนลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายย่าก่อน
บายย่ากับโปบายพี่อาร์ตด้วย
มาใหม่นะ
แม่สวัสดี สวัสดีครับ
พี่พีมาใหม่นะ
ปุ๊บ
ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โชคดีโชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยมีมันนี่ใช้
ไปขึ้นรถลูก ไป
ลูกก็ไม่ดื้อไม่ซนไม่กวน เมียก็ไม่กวนเอาอกแต่เอาใจดี
พี่บ๊ายบาย
ไปขึ้นรถ เร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายซีจะไปไหนวะ บ๊ายบาย
จะกลับบ้าน
ปุ๊บเลยปุ๊บเลย เฮ้ย เด็กๆก็เดินทางกลับบ้านกันเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ รบกวนช่วยกดติดตามช่องยายกะตาพาไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ